กรอบหน้านะคะเนี่ยค่ะ มันยังดูไม่ค่อยชัดเลยค่ะ มีไขมันใต้แก้มเยอะมากๆเลยค่ะ Ultra Linear นะคะ ซึ่งเครื่องนี้ค่ะมันจะเป็นเครื่องแบบ HIFU นะคะ แต่ประสิทธิภาพมันดีกว่า สวัสดีค่ะ อิงอิงนะคะ Top 30 Miss Universe Thailand ปี 2021 ค่ะ ที่หลักๆเลยนะคะ ก็จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับกรอบหน้านะคะเนี่ยค่ะ มันยังดูไม่ค่อยชัดเลยค่ะ เวลาถ่ายรูปอะไม่มั่นใจเลยค่ะ แล้วรู้สึกว่ามีไขมันใต้แก้มเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าหน้ายังไม่กระชับ มันดูหย่อนคล้อยลงมาค่ะ ก็เลยอยากจะเพิ่มความกระชับให้กับหน้าด้วยนิดนึงนะคะ หลังจากที่ consult กับคุณหมอเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณหมอก็แนะนำให้อิงนะคะ ใช้เครื่อง Ultra Linear นะคะ ซึ่งเครื่องนี้ค่ะมันจะเป็นเครื่องแบบ HIFU นะคะ แต่ประสิทธิภาพมันดีกว่าตรงที่ว่ามันจะสามารถยกกระชับกรอบหน้าอิงได้เลย และที่สำคัญนะคะ สามารถสลายไขมันได้ด้วยนะคะ ซึ่งมันเป็นนวัตกรรมใหม่มากๆ เช่นเดียวกันทาง Persona มีอยู่ตอนนี้เลยค่ะ หลังจากที่อิงดูรีวิวทั้งหมดนะคะ จากทางเพจ Persona Clinic แล้วนะคะ ทาง Persona Clinic ยังมี YouTube ด้วยนะคะที่ให้ติดตามข้อมูลต่างๆนะคะ ที่คุณหมอบิวลงไว้นะคะ แล้วก็รีวิวในนั้นก็แน่นพอสมควรเช่นเดียวกันค่ะ ประทับใจเลยยังไงก็ต้องที่นี่แน่นอนค่ะ